สวัสดีค่ะ ดิฉันสำเนียงโสทองเมืองค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นแม่บ้านมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก หย่อนตกขาว คันที่ปากช่องคลอด ก็ได้การแนะนำจากพี่ละวิวัน ให้ทานลาริน่าจากบริษัทเคลียร์ค่ะ ทานวันละ1 เม็ดก่อนนอน ทานไปอาการตกขาวก็ออกมาเยอะจนตกใจไม่อยากจะทานต่อค่ะ คุณพี่ก็บอกว่าไม่ต้องตกใจมันจะขับของเสียออกมา ก็ทานต่อไปมาเรื่อยๆค่ะ เห็นผลลัพธ์กล่องที่2ค่ะ ก็ได้ลงสินค้ามาดูแลสุขภาพตัวเอง ทานวันละ2 เม็ดก่อนนอนค่ะ ปัจจุบันมดลูกของดิฉันดีขึ้นมากๆค่ะ ทำงานบ้าน ทำงานสวน อาการปวดท้อง อาการตกขาว มดลูกหย่อนก็ไม่มีค่ะ มดลูกฟิตกระชับ confirm มากค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเหมือนสำเนียง อยากให้ลองไปทานดูนะคะ สินค้าดีมากค่ะ ขอบคุณบริษัทเคลียร์ ขอบคุณสิ่งดีๆ ขอบคุณอาหารเสริมค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ